แยกเสร็จ
ค่ะท่ามกลางกระแสบอนสีที่ร้อนแรงนะคะ ตอนนี้ต้นเล็กต้นน้อยอะไรก็มีราคาหมด วันนี้เป็นไงคะ มาค่ะ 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 มา มาเบิ่งกันเต็มเต็มตาค่ะ อรุงอลังการแค่ไหนนะคะ ใหญ่โตโอฬาร แน่ มีทับทิมเม็ดเล็กแอบอยู่ด้วยนะจ๊ะ กอนี้ ค่ะ เออ แม่กวนอิมจ้ะ เจ้าแม่กวนอิมกระดูกขาวโพลนเลยนะจ๊ะ เห็นแล้วก็ดูน่ารักมากนะคะ ขาวบริสุทธิ์จริงๆ นี่ยังกัดสีไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ กัดสีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วจะขาวโพลนกว่านี้ เจ้ากรุงไกลเซอร์ค่ะ แอบใหญ่ไปถึงไหนก็ไม่รู้ เอ่อ บอนตัวนี้เป็นบอนโบราณนะคะ ชื่อ เหมือนเขาเรียกตามลักษณะ เอ่อ ใบบอนก็คือหลังเต่า แต่จริงๆไม่ใช่ รู้สึกว่าจะเป็นว่านนางพิมพ์ใช่ไหม ใช่ไหม หมอเอ ว่านนางพิมพ์ใช่ไหมตัวเนี้ย
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็มาที่สาวน้อยปะแป้งหน้าเบ้อเร่อเบ้อร่าค่ะ อีเหนาที่ยังกัดสีไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ดูสิคะ ใหญ่โตบึ้มบั้มอลังการมาก ไก่สุภวรรณหรือไก่ตัวงามนั่นเองค่ะ ฮกหลง ฮกหลงนี่ยังกัดสี ได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ เขียวปึ๊ด แล้วก็ทับทิม นี่ทับทิมเม็ดเล็กหน้าตาเป็นงี้ อุ๊ย คาด่าง แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวไหนนะ ตะกี้เห็นแวบๆ ตัวนี้ ลูกสตรอเบอรี่จ้า นี่ค่ะ บอน น่ารักไหมคะ ตะมุตะมิค่ะ ตัวนี้จำไม่ได้ชื่ออะไร แต่รู้ว่าสวยค่ะ ใบมี texture กระดูกเส้นชัดเจนมาก บอนกระดาษด่างก็มีนะคะ ภูลงยาสีชมพูค่ะ อันนี้เป็นภูที่กำลังมีความรักนะคะ ออกเป็นสีชมพูอย่างนี้จ้า แล้วก็เขียวก็มีจ้า หุย เสือพราน ยังไงคะ อาณาจักรบอนสี ไม่ธรรมดาจริงๆ อ้าวชายชนหาย
อยู่นี่อยู่
<laughs> มีการโวยวายกันเล็กน้อย เอ่อ อยู่ไหนเอ่ย อันนี้กวัก กวักโพทองค่ะ เข้าไปดูชายชนกันดีกว่า แวะดูบุษราคัมเขาหน่อยนะ ใช่บุษราคัมไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอ คืออะไรอ่ะ จันโกเมน อ๋อ อันนี้ไม้กระแสค่ะ กำลังมาร้อนแรงมาก ขายแล้วใช่ไหม
อันนี้
ขายแล้วจ้า ขายแล้วจ้า อันนี้ก็ไก่ตัวงามจ้า มาถึงชายชนนะจ๊ะ ปึ๊บ เป็นไงคะ อู้ ใบใหม่มา แม่เจ้า พระเจ้า ดูสิคะ สีเป็นไงกัดแบบป้ายจนจะไม่เหลือเขียวแล้วเนี่ย สวยมากค่ะ แล้วก็มีชายชนน้อย ยังไม่กัดสีนะจ๊ะ สั่งซื้อได้นะคะ เอ่อ ชายชนกัดสีน้อย อยู่ไหนเอ่ย อ๋อ อยู่นี่ ใช่ไหม กัดสีมาก เอาไปแล้วเหรอ มีคนเอาไปแล้วเหรอ
ครับ
อันนี้กัดสีหนึ่งใบค่ะ ราคาสอบถามได้นะคะ อ่า นี่เราจากบอนสีแล้วก็ลามมาบอนนี้นะคะ บอนด่างค่ะ นี่นะคะ ดู ดูทรง power มากเลยค่ะ เยอะมากนะคะ แม่เจ้า มีใครเยอะกว่านี้อีกไหม เอ่อ ต้นนี้คือ
แดงอินโด
แดงอินโดราคาเท่าไหร่คะ
หลักแสน
หลักแสนพูดเบาๆ ก็เจ็บ <laughs> เอ่อ แล้วก็ตานี ใช่ไหมตานีใช่ไหมตัวนี้
ตัวต้นขาวตานีครับ
ไม่ใช่ฟอ เอ่อ ไม่ยังไม่มีฟลอริดาใช่ไหมคะ
ฟลอริดาอยู่ข้างใน
อ๋อ ฟลอริดาอยู่ข้างในค่ะ เพราะว่า เอ่อ
ลูกค้าซื้อแล้ว
ยาย่าจับจองไปแล้วนะคะ <laughs> ย่าหรือยายนี่แหละ <laughs> สักคนหนึ่ง <laughs> โอ้ หินอ่อนค่ะ สวยละทวยละทดมากนะคะ ดูใบ ดงกล้วย เอ่อ รวมๆกันแล้วก็ จะเป็นล้านแล้วมั้งเนี่ย อันนี้บอนอะไรคะคุณ
เอ่อ หางกระเบนครับ
บอนหางกระเบน หูแหก อ่า แล้วที่เห็นใบละลายตรงนั้นคือกวักพระพรหมจ้า อันนี้ เราจะมี การบูรณาการตลอดนะคะ คือเลี้ยงแล้วไม่ได้ปล่อยไว้เฉยๆนะ ต้องมีการแยกแล้วก็บูรณาการค่ะ โอเค มาดู ท่านจอมทัพของเราดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใบค่ะ หกใบ ต้นนี้ คงจะตัดใจขายไม่ได้ มีต้นเล็กนะคะ สองใบ สองใบประมาณ หกพัน บาทค่ะ ใครสนใจ เอฟ มาเลยจ้า เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นขุนช้างนะคะ ขุนช้างหัวล้านเชียว แล้วก็ มาถึง โชคเก้าชั้นด่างชมพูมิ้นท์ด้วยนะคะ อันนี้แพงค่ะ คือไม่ต้องบอกก็รู้ใช่ไหม เพราะว่ามิ้นท์ออกอย่างนี้นะคะ ดูใบดิ ด่างทั้งใบ คือลักษณะอย่างเงี้ยจะไม่มีกลายกลับไปเขียวแล้วค่ะ เพราะว่ามันด่าง จะด่างตลอดชีวิตนะคะ เชื้อด่าง เอ่อ แล้วก็บอนสีลายกระหนกกระหนกมากเลยค่ะ ลายกระหนกนะ ไม่ใช่ลายตระหนก ตัวนี้ยังไม่ไม่ทราบชื่อนะคะ ต้องขออัปเดตอีกทีหนึ่งค่ะ เพราะว่ามาใหม่ค่ะ เป็นลูกไม้ของเมืองนอกนะคะ มหามิ่งมงคล นะคะ ต้นนี้ตอนนี้ใน การปิดประมูลก็อยู่ที่ประมาณสัก สามสี่พันเป็นอย่างต่ำนะคะ อ๋อ นิวเวฟอยู่นี่ นางตะเคียนอยู่นี่ ไก่ตัวงาม เสน่ห์นางพิมพ์ นี่ค่ะ ดูการกัดของ ราชินีไม้ใบค่ะ อีเหนานะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ รักสุดรักสุดหวงเลย เอ่อ ตัวนี้ ชื่อ เป็นไม้โบราณนะคะ ตัวนี้ไม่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 รู้ชื่ออะไรจำไม่ได้ แล้วก็ธิดาแม่กรอง นางวารี สต็อกของเราเจ้ากรุงไคเซอร์ บัวแดงค่ะพื้นๆนะคะ สตรอเบอรี่สตาร์ เอ่อ ลายจุดไข่แดงฮกลูกฮกหลง จ้ะ นะจ๊ะว่างๆก็มาแวะเวียนเวียนคุยกันได้นะคะเอ่อ มาดูมาชมกันได้จ้า อันไหนขายได้ก็ขายจ้าอันไหนขายไม่ได้ก็เอาไว้ก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ